ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ W230 และ Meguro S1 หลังจากที่คาวาซากิได้เปิดราคาครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา วันที่ 26 กันยายน พ.ศ. 2567 จากนั้นไม่กี่วันต่อมาก็ได้เปิดตัวที่ยุโรปและอเมริกา โดยยุโรปเปิดทั้งสองรุ่นก็คือ W230 และ Meguro S1 แต่ไม่เปิดราคา ส่วนคาวาซากิฝั่งอเมริกา เปิดเพียงรุ่นเดียวครับก็คือ W230 มีสีเดียวให้เลือกใช้ก็คือสีน้ำเงินเมทัลลิก ขณะที่เมืองไทยของเราเป็นสีขาว เปิดราคาอยู่ที่ 5,599 เหรียญ US คิดเป็นเงินไทย 185,500 บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน 1 เหรียญ US ต่อ 33.13 บาทครับ ก็จะเห็นได้ว่าราคาที่อเมริกา 185,500 บาทนั้น เปรียบเทียบกับราคาในเมืองไทย 149,900 บาท เท่ากับว่าราคาเมืองไทยถูกกว่าที่อเมริกา 35,600 บาท ย้ำนะครับว่าถูกกว่าที่อเมริกา 35,600 บาท ถ้าเปรียบเทียบกับราคาพิเศษช่วงเปิดตัว 139,900 บาท ราคาเมืองไทยก็จะถูกกว่าที่อเมริกาถึง 45,600 บาทเลยทีเดียว ต้องบอกคุณผู้ชมครับว่านี่คือครั้งแรกของคาวาซากิในเมืองไทยที่ตั้งราคามอเตอร์ไซค์ถูกกว่าที่อเมริกา ตลอดเวลา 10 กว่าปีที่ผ่านมา ตั้งแต่คาวาซากิให้เมืองไทยของเราเป็นฐานการผลิต ส่งมอเตอร์ไซค์ไปขายที่อเมริกา ไม่เคยมีครั้งใดที่ราคาเมืองไทยจะถูกกว่าที่อเมริกา นี่คือครั้งแรกครับ ไม่ว่าจะเป็น Ninja 400 Z 400 Ninja 650 Z 650 ผลิตจากเมืองไทยของเราส่งไปขายที่อเมริกา กลับมีราคาที่แพงกว่า แต่ว่าครั้งนี้ผมบอกคุณผู้ชมไปแล้วครับว่าคาวาซากินั้นมีความพยายามที่จะปรับลดราคาของ W230 ให้ถูกที่สุดเท่าที่จะถูกได้ ดังนั้นถ้าเปรียบเทียบราคากับที่อเมริกา 185,500 บาท ต้องถือว่าราคาที่เมืองไทยนั้นถูกกว่ามากทีเดียวครับ น่าเสียดายตรงที่ว่าความพยายามของคาวาซากินั้นเกือบจะดีมากอยู่แล้ว เพียงแค่ขยับราคาลงมาอีกนิดนึง ผมเชื่อว่าจะทำให้ยอดขายของ W230 เป็นกอบเป็นกำ ช่วยเพิ่มยอดขายให้กับคาวาซากิในเมืองไทยได้มากยิ่งขึ้น แต่เมื่อเปิดราคาออกมาแล้ว 149,900 บาท ราคาพิเศษช่วงเปิดตัว 139,900 บาท ซึ่งราคาพิเศษนี้จะมีไปถึงเพียงแค่ 31 ตุลาคม พศ 2567 เท่านั้นครับ ก็ต้องมาดูว่าราคาพิเศษนี้จะมีตัวเลขการขายมากน้อยเพียงใด ถ้าคาวาซากิสามารถทำยอดขายได้เป็นน้ำเป็นเนื้อ ก็คงพอจะช่วยให้โชว์รูมคาวาซากิทั่วประเทศ ได้หายใจหายคอคล่องขึ้นมาหน่อยนึง ในช่วงที่ผ่านมาผมได้บอกคุณผู้ชมไปครับว่า โชว์รูมทั่วประเทศของคาวาซากิวันนี้เหลือเพียง 18 แห่ง อีกทั้งยังมีการปรับลดพนักงานลงไป เหลือเพียง 30 กว่าคน จากที่เคยมี100 กว่าคน ก็มีแฟนคลับคาวาซากิหลายคนตกใจครับ สอบถามกันเข้ามาว่าคาวาซากิเมืองไทยจะเจ๊งหรือเปล่า จะปิดโรงงานย้ายฐานกลับไปญี่ปุ่นหรือไม่ ทุกคนเกรงว่าจะหาซื้ออะไหล่ไม่ได้ ถ้าหากว่าโรงงานปิดไป ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าคาวาซากิเมืองไทยนั้นไม่มีทางเจ๊งอย่างแน่นอน แม้ว่ายอดขายจะปรับตัวลดลงทุกปี จากที่เคยขายได้ 30,000-40,000 คันต่อปี วันนี้เหลือเพียงไม่ถึง 2,000 คันต่อปี นี่คือยอดขายเฉพาะในเมืองไทยเท่านั้น แต่ว่าการส่งออกจากโรงงานที่ปลวกแดง จังหวัดระยองนั้น ยังมีตัวเลขการส่งออกที่ดีเยี่ยม ยอดส่งออกมีการปรับตัวสูงขึ้น เพียงแต่ว่ายอดขายในเมืองไทยปรับตัวลดลง โดยในส่วนของโรงงานที่ปลวกแดงนั้น ยังคงมีพนักงานที่ทำงานกันอย่างเต็มที่ แต่ว่าในส่วนของสำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพ จากที่เคยมีพนักงาน100 กว่าคน วันนี้เหลือเพียง 30 กว่าคน เป็นเพียงการปรับลดค่าใช้จ่ายของสำนักงาน เพื่อให้สอดคล้องกับยอดขายที่ทำได้เพียงไม่มากนัก ถ้าหากว่าในอนาคตยอดขายมีการปรับตัวสูงขึ้น การปรับเพิ่มพนักงานก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนที่ควรจะเป็น ดังนั้นใครหลายคนที่คิดว่าคาวาซากิเมืองไทยไปไม่รอดแล้ว ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าคาวาซากิเมืองไทย จะยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างแน่นอน 100% ครับ อย่างไรก็ตาม W230 คือความหวังใหม่ของคาวาซากิในเมืองไทยณขณะนี้ ด้วยราคาค่าตัว 150,000 บาท มีทอน 100 จะสามารถสร้างตัวเลขการขายได้มากน้อยเพียงใด เมื่อเปรียบเทียบราคากับคู่แข่งในตลาดแล้ว บอกเลยครับว่าคงไม่ใช่เรื่องง่ายที่คาวาซากินั้นจะสามารถทำตัวเลขการขายได้เพิ่มมากขึ้นอย่างเป็นกอบเป็นกำ ประเมินสถานการณ์ได้ว่าถ้าคาวาซากิมียอดขาย W230 ถึง 600 คันต่อปี หรือเดือนละ 50 คัน ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง แต่ถ้าสามารถทำตัวเลขการขายได้มากกว่า 1,000 คันต่อปี ก็จะถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูง มาถึงตรงนี้ผมเองไม่อยากคาดหวังตัวเลขการขายจาก W230 ครับ แต่กำลังคิดถึง Big Scooter รุ่นใหม่ ที่คาวาซากิกำลังซุ่มพัฒนาอยู่ในขณะนี้ เพียงแต่ว่า การมาของมันนั้นยังช้าไม่ทันใจ อย่างเร็วสุดก็คือในช่วงปีหน้า กว่าจะถึงวันนั้น ต้องมาลุ้นกันครับว่าโชว์รูมคาวาซากิที่เหลืออยู่ 18 แห่ง จะยังคงอยู่ต่อไปได้มากน้อยเพียงใด เรื่องราวของคาวาซากิกับการพัฒนา Big Scooter จะออกมาในรูปแบบใด จะเปิดตัวเมื่อไหร่ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ